นี่ฮะปีเตอร์ go go สวนสาธารณะหลักซาว เราพบผู้สาว สาวคำม่วนมาทำอะไรอยู่หลักซาว
มาขายเล็ก
ขายเลขตุย <laughs> สวนสาธารณะหลักซาวนี่เด้อทุกคน
มาเฝ้าเบิ่งผู้บ่าวติดไฟแดง
อ๋อมาเบิ่งผู้บ่าวติดไฟแดง
นึกว่า
นี่ฮะ
ขายหวย
<laughs>
บ่แม่น
โอ้หุ่นเนาะหลักซาว
แม่นพี่ มาแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค หลักซาว
คล้ายๆว่ามาลิง
Kleine park van หลักซาว ja.
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ มาถึง เมืองหลักซาวแล้วนะฮะ และนี่ก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองหลักซาวนะครับ ก็จะเป็นรูปคล้ายๆรูปหลักกิโลนะ อยู่ตรงสวนสาธารณะหลักซาว ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ก็บ้านเมืองเขาเจ้าแบบโอเคอยู่นะ สวยอยู่ ปีเตอร์มาทางนี้ น้อง บายบาย สาวหลักซาวด้วยทุกคนนี่สิฮอดหลักซาวแล้ว นั่นนะจุดแลนด์มาร์คของเมืองหลักซาว อากาศอยู่หลักซาวฝนตกนะทุกคน ฤดูนี้ฝนตกเบิง ตกตั้งแต่มืดๆแต่เช้าเลยนะ อากาศหนาวอยู่แล้วอ่ะ ก็ยังต้องมาเจอฝนอีกนะนี่อยู่เมือง คำเกิดนะครับไสยบุรีนะฮะทุกคน เฮ้ย บริคำไสนะขอโทษขออภัยด้วยหลังจากนี้ผมก็ ตื่นมาแล้วนะฮะ จะมาหาอาหารการกินนะทุกคน หมอก ลึก จะเดือนมีนาแล้วได้นี่ยังหมอกอยู่ เอาไปเอาเดี๋ยวมาดูอาหารการกินกันเด้อทุกคน ว่าเป็นแนวใด เฮ้ยมาทุกคนมาดูอาหารการกิน โอ้ มาร้านนี้เลยบ่
เนี่ย
แสดงว่าร้านนี้แซ่บหรือว่าอีหยังไง
ผู้สาวงาม
อ๋อรสชาติยังบ่ได้ซิม คนขายคน
ชิมแล้วชิมไปแล้วไงเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ
ข้าวเหนียวแล้วนุ่มนุ่ม
สวยป่ะ โอเค จัดไป
ข้าวเหนียวขาวขาวนุ่มนุ่มคือผู้สาวเลย
อือหือ เบิ่งกับข้าวเราแบบเฮ็ดหลาย
อุดหนุนร้านนี้น้ำเด็กมันเป็นเพื่อนกัน
<laughs> อ๋อ
เลือกเลยเร็วๆ
อ่ะเอาร้านนี้ก่อนก็ได้
สั้นแล้วได้เลย
เอาอย่างไร
เอาแบบปิ้งนี้ว่ะแบบบ่ต้องเอาดอกปลามันมีกั้ง มันสิติดคอ
เออแม่
ปิ้งแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แบบนั้นก็ได้เป็ดบ่ฮะ
ผู้นึงนะเป็ดกล้าออกมาเลยหนาวแล้วว่ะ
กินน้ำเดียวบ่ได้เด้
เป็นอย่าง
บ่กินเด้ห้ามบ่กินเป็ดน้ำเดียวเด้
จะไปกินเป็ดน้ำเดียวเป็นอย่างกินจะสิกินมาโตผู้เดียว
เอานี่อันนี้ เขาเอิ้นอย่างนี้
ใส่ไก่
เออเอานี่ละอันนี้สองไม้ อันนี้สองไม้เอาไก่นี่นุ่นอย่ากินเป็ดนำกันเฮาไปน้ำเดียวอย่ากินอ่ะ
มาหนาว
แล้วก็ ข้าวเอาอีกอันนี้เด้
อุ่นที่แหละมันยังร้อนมันยังแบบกินร้อนๆแซ่บ
ไส้กรอก
ไม่อุ่นเหรอ
กินน้ำเดียวเดี๋ยวไปโฮมเดียวบ่พี่
อุ่นเลยว่ะ โอ้ตกอุ่นเนาะ
นี่ฮะทุกคน ไข่เป็ดน้ำนู่นเอาบ่
บ่อยู่ในห้องยังบ่ยังตกยังหน่วยหนึ่งอยู่ในห้อง
เฮาเอาซองเฮากับปีเตอร์คนละหน่วย อ่ะเจ้า ขายจากโมงหาจากโมงนี่
ขายตอน5 6 โมงเช้าแล้วฮอดบางมื้อก็12บางมื้อก็11
ว้าเจ้าขายอยู่เจ้าเอาเวลาใดหลับนอนนี่
นอนน้อยเดียว
นอนน้อยเดียวบ่ไผเฮ็ดกับข้าวเจ้าบ่เฮ็ดแนวอยู่ในกิน ฮ้านเจ้าบ่นี่ โอ้
ร้านเฮาเอง
ซื้อแนวใดแม่ค้านี่ซื้อ
คือมอดเด้อ
มอส แม่ค้ามอสอันนี้เขาเอิ้นตลาดหยังนี่แม่ค้า
ตลาดของกินซุก
ของกินสุก
เอาเข้า
สี่แยกไฟแดงหลักซาว
สี่แยกไฟแดงหลักซาวสาวมอสเนาะ
ไปมาหมดอุดหนุนนำเด้อ
ฮะโอเค
มาเถอะหน้าหมดอุดหนุนนำเด้อ
ได้ฝากร้านไว้แน่เนาะน้องมอสเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อุ่นกับข้าวให้อยู่เด้อทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นว้าวปิ้ง หยังนะนกบ่นกอีสัง
กระทา
นกกระทา
เราอีกแน่อุดหนุนเราอีก
แม่ค้าซื้อหยังแม่ค้า
บ่ต้องเพื่อเฮาเด้อเฮาไปแล้ว
เออเอาซื้อให้ครอบคลุม เนี่ยทุกคนร้านก็หลายเด้อ
อุดหนุนแก้วเราหน่อยอีกของนึง
มีพะโล้ด้วยพี่กินพะโล้ไหม นนครับคุณร้านก็หลายอยู่แต่ว่าเราก็
เพื่อพวกมันบ่ตื่น
มาซื้อร้าน น้องมอส
เฮ้ยมาเขากินเลย
คนสวย
สวย สวยที่นอนที่นอน
คนสวยแต่ไม่โสด
คนสวยที่นอน
คนน้อย <laughs> เป็นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมันสะอาดสะอ้านเด้อทุกคนใส่ถุงไม้ถุงมือเด้อ ฝนหากระตกมื้อนี้บ่
ตกเมื่อคืนน่ะ
แห้งละหนาวบัดนี้เนาะแห้งเย็นเนาะ
มาเที่ยวก็ถึงฝนตกเนาะ
แม่น มื้ออ่านมื้อก่อนมาแต่อิหยังวะใส่ มาแต่หินบูนมาแต่ยมราชฮ้อนฮ้อน
อยู่ห่างกับ
มาฮอดนี่แหละพะเอ้าคือจังเป็นแนวใหม่มาฮอดเมื่อคืนเนี่ย นี่แหละทุกคน อ่ะเดี๋ยวซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่เด้อทุกคน นี่นะฮะอยู่ร้านน้องมดนะครับอยู่ตลาด สี่แยกหลักซาวนะครับรับรองว่า อาหารการกิน มีหลากหลายเด้อนะครับมีทุกอย่าง อันนี้ผมขาดไม่ได้เลยไข่เป็ด ต้มยำทำแกงปลาทู ปิ้งปลา <laughs> นี่ปิ้งสิ้นนี่ โอ้นี่เพิ่นก็รอนะนี่เจ้าของร้านแฟนเพิ่นมั้งนี่ แล้วก็มีต้มมีแกง มีลาบมีผัดผักมีแบบโอ้โหหลายอย่างนะปิ้งตับปิ้งไก่ปิ้งอย่างสารพัดเลยเด้อทุกคน รับรองมาแล้วอร่อยติดใจนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเพิ่น อุ่นกับข้าวกันก่อนนะเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็จะกินร้อนๆเนาะเราต้องกินร้อน นะทุกคน
จิ๊บจิ๊บบ้านข่อยลายก็นี่
อ่ะ เปลี่ยนมือกล้องให้เนี่ย ไอพี่ทำท่ายืนเลือก
อันนี้ไก่อะไรอะไรต้มน้ำปลา
ไก่อย่างจ๊ะ
ไก่ต้มน้ำปลา
คือเป็นแต่แซ่บแท้
คนไก่หรือคนถือมา
ทั้งสองทั้งสอง
หัวเพิ่น
<laughs> เฮาเซลเด้ออย่าเฝ้าเอาติบข้าวกูหัวเฮาเด้
ฮะเริ่มหาเรื่องให้กูแล้ว
เฮาหยอกซื้อ
บ่ได้กินอย่าง
อันนี้เนี่ยอันนี้หน่อไม้ส้มบ่
ได้หลายเด้อ
ตะกี้น้อยๆนะตะกี้นะตะกี้ได้ใส่ส่ง
ได้หลายเด้อปีที่แล้วได้หลายกว่าหน่อยอีกเนาะ
เคยมาช่วง700,000ปลายอ่ะเคยมาใส่อยู่ครับ
เมื่อกี้นี่นะ
โอ้ช่วงปลายปีครับปีพันปีพันปี
ปี2024
ตอนที่พี่มาพี่ได้แค่65
แรกไป
700,000ปลายโห
เบิดเบิดไว
เมิดให้เมิดไวมีอะไรฮะ
มันแห้งๆใส่มือเปิดได้ซะเพิ่นเห็นเงินหลายแล้วเพิ่นสะดวกได้ซะ
ก็เลยบ่ต้องแลกหลายแลกอะไรน้อย
ว่าเขามีหลายใช่หลายเด้
ๆแม่น่ะมีหลายใจ
ไปใส่กัน
ให้คิด
เอาโลนึงเดี๋ยวเขาเล้าสั่งเจ้า
เขาแต่ว่าเขามีหลายได้โลดเงินในกระเป๋าเราได้มาหล
แม่นเขาบ่ได้
พอพอมา
ซื้อ
ใหม่ๆแล้ววะ
ย่าง
นี่เราบอกว่าใหม่ๆ
อุ้ยใหม่ๆ
ก็เบิดหลาย
แม่นเราว่าใหม่ๆวะเราบอกอีกกระซิบบอก
เลย เนี่ยเอาแล้วได้แล้วพอเจ้าอะไรสาว
มาซื้อข้าวหรือมาสร้างความข่าวสารในครอบครัวเขานี่
เฮาเมื่อแล้วก็บ่ฮู้แล้วนั่นนะ
เออบ่มีอย่าง
วันนี้ก็เป็นมือบ่มือ
อันนี้รถตุกตาม
โอ
อยู่เมื่อผ่านใส่คำม่วน
100,000พุ่นนะ โอ้กะตายไก่น้อยสองตัว100,000ผู้ใด
ไก่น้อย
บ่แม่น40,000บ่แม่นบ่ อัน
60
บ่ไกลน้อย70
70ทอน 30
อันนี้ชมพักอีสัง
30
ผัก
มันนี่ของสาวอันนี้เขาได้ป่ะเนี่ย
โอ้ผักหอมผักบัว อยากเดินทางไปภาษากิน
เจ้าหูหมกก็ได้ค่อยได้กำไรไม้เท่าไหร่ได้กำไรไม้5,000กีบเลยตอนนี้
เอาเครื่องเขาเบาย่อ ได้สมัยนะ
เอาไหม หรือ อีกใบหนึงมันเป็น5,000กีบ
เอา
5,000กีบเป็นขายจากบ้าน
ขายจากไม่ละ
ประมาณ8 บาทเกือบ10 บาทเนาะ
มันได้น้อยนะจะค่อยขายเลยนะ แล้วใส่ขายหลายไม้
ต้นทุนมัน
ไปบานจริงเอาเนาะ
สูง
คือตะกี้ได้กำไรหลายอยู่ขายของกินอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้มันอย่างมันก็แพง
อืม
ยากคืออันนี้ล่ะมันแพงหัวอาหารเขาได้ แต่ที่เขาขายเยอะ
เส้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวนี้เขาขายแพงหัวอาหาร
พก
แก้วได้แล้วบ่นุ่นแก้วก็ได้แล้วโอเค
แล้ว
แก้วเจ้านะ
อะไร
อะไร
80,000โอ้โหฮอดแสน
โอ้นี่ไงเพิ่นทอนมาเมื่อกี้เนี่ย เอาไปไว้ใส่ เอาที่เดี๋ยวบอก ที่นี่เพิ่นทอนที่มาเดี๋ยว โอ้ จำได้อยู่เห็นไหม
อย่าเฮ็ดคือเมื่อคืนเด้อ
เย้คือเมื่อคืนนี่เด้
เพิ่นว่าเพิ่นเอา
แปดเก้า
เงินค่าข้าว500,000เพิ่นให้เขา
ล้านปลาย
ล้านสี่ล้านห้าพุ่มไอ้น้องก็โย่ตาเขียวน้ำหลัง
หลายๆเด้อ
<laughs> อย่าลักของเขาเด้
บายบายเด้อน้องมอดเด้อ
เขาสิลักสิ้นแห่ง
เจ้าขอบใจขอบใจขอบใจ อันนี้เป็นร้านอาหารข้างทาง มีข้าวจี่
แม่อันนี้แม่เรานั่งเสนอหนูซื้อให้เราจ้ะ
เอียง กับข้าวหิมทางอยู่
เจอธรรมชาติ
หน้าที่ห้องพักโรงแรมป๊าดอันนี้
แม่นแม่นแม่น
ซื้อให้เราเนี่ยเรานำหนู
หน้าไป แม่นแต่ว่ามันเป็นหน้าเขาเลย
หมกปลา
มกป่าว่ามกป่าปกติอันนี้ขายเท่าไหร่
หน้าปลาหรือหมกปลา
ยอดอันนี้เราเสิร์ชบอกพี่เนี่ยด้วยว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหน
มันเป็นนอนอยาวๆแล้วมันมีหนาม
เพราะว่าแฟนเจ้าซี่ประมาณตอนที่เขาว่าตอนวันห้า เออเฮาซื้ออยู่แต่เฮาบ่รู้จักเฮาจำบ่ได้
ข้าวจี่ขายล่าๆได้วะ
ได้
อันเท่าไหร่
แค่นี้ก็เอา
เออ
3,000
แม่น
แม่น
ปีเตอร์เราเอาอ่ะ
เอาอยู่พี่ ผมว่าเอานะ
เอาแม่
ครับ
3,000เนาะ
อ้าว
30เนาะพี่เนาะ
นุ่นเอาอยู่บ่ข้าวจี่บ่
บ่เขากินข้าวนี่ก็พอแล้ว
เอาสามตัว เพื่อไปเก้านำ
ที่ว่าเฮาซื้อนี่ที่ว่ามันสิ
ข้าวจี่
เที่ยงอยู่ได้นี่
บ่ใส่หยัง
จักคนนี่
ซื้อหลายหกคน
พอดีปั๊บ
บ่แม่นหกคนเด้ผู้หนึ่งบ่กินเด้หาคน
โอเค
ผู้ใหญ่เพิ่นบ่กินนะเพิ่นกินแต่
หอมบ่
อันนี้เป็น
หอมเนาะ
50กับข้าวจี่
แต่เจ้าเฮ็ดเองบ่ซื้อบ่
9,000 59,000
หอมว่ะ มักมันกรอบดีนะ ซื้อข้าวจี่ไปกินกับแจ่ว
เอามา1,000 กีบ1,000 กีบนี่มันได้หยังแน่บ่ได้หยังดอก
ขายซุมื้อบ่ถ้าเจ้าอยู่นี่บ่
โดยนั่นแหละ
เฮือนเจ้าบ่นี่บ่ เอาเฮาแบบมาตั้งขายอยู่นี่บ่ แล้วเฮาได้เสียค่าเช่าเสียหยังอยู่บ่
ส่วนมากพี่สิ
เขาเจ้าคิดแนวใด
โรงแรมเนี่ยนะ
แล้วแต่
แล้วแต่เฮาสิให้บ่ โอ้ ฝนตกก็มาขายเนาะ
คันบ่มาขายอีเติมบ้านเมืองเพิ่นบ่ได้กินข้าว
โอ้แม่นเจ้าเป็นคนดี ค่อยขอมอบรางวัลคนดีศรีเมืองลาวให้เจ้าไป
ใจดียามบ่
ใจดีพร้อม หน้าตาดีพร้อม
หน้าตาดีนะ
โอเค ขอบใจเด้อ
โดย
ใจ
เช่นกัน
ใจ โอ้ย ไปแล้วทุกคน